ไม่ต้องกดพักแล้วนะ อันนี้คือเรื่องราวจริงๆเลยนะ ก็คือรับมรดกมา ยี่ห้อ ถ้าตามนี้ก็จะเป็น Arminius จริงๆอ่านได้หลายอย่างเป็นภาษาอังกฤษเป็นเทพของกรีก จะอ่าน Arminius ก็ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด ไม่มีคำว่าผิด นี่เป็นศิลปะเว้ย ทีนี้ตัวทองเนี่ย เห็นก็ มีการหลุดลอกบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยัง เป็นสีทอง อายุประมาณ50 ปีป่ะหรือ30 50 ปี ก็อันนี้ตามปีก็
15
15แต่ข้างหลังมันเป็น29
ไม่ใช่เลข
จริงๆพวกนี้มันจะเป็นเลขที่เขาจดทะเบียนปันไหน
เลข เลขโค้ด
อันนี้เขาจดทะเบียนปีนี้ เนี่ย129 929ไอ้929เนี่ย2429หรือเปล่า มันเทียบกับ
หนึ่ง หนึ่งห้า
125 2515ทำไมไม่ตีที่กทจริงๆกทตัวนี้มันเป็นตัวบอกไม่ใช่หรอ
15
ว่าจดทะเบียนในปีไหน
ไม่ใช่ กทเนี่ยก็คือนำเข้า
นำเข้า คือนี่คือมันแต่มันเป็นนำเข้าในประเทศไทย 82,900เนี่ยเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าอันเนี้ย
WH3
ประเทศไทยไม่ได้นำเข้านะคนที่นำเข้ามาก็คือสหรัฐอเมริกา
เพื่อให้กับราชการไทยในสมัยนั้นๆก็อันนี้ก็เยอรมันอยู่นะอันนี้เป็นแมกนัม
สัญชาติเยอรมัน อืม ใช่สัญชาติเยอรมัน
WH3 ก็คือน่าจะเป็นรุ่นแบบซีรีส์ที่3หรือเปล่า อันนี้เป็นรุ่นนำเข้าอันนี้ serial code เยอรมนี อันนี้อะไรวะเนี่ย serial number อยู่ตรงนี้เนี่ยคือ serial number ของบริษัทมันก็คือ95เป็นลำดับที่ กี่กระบอกในโลกนี้ นี่คือ serial number ไออันเนี้ยมันของไทย มันก็คงจะต้องเป็นตอนที่นำเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ดูไม่เป็นไม่มีความรู้ก็มีโค้ด
ก็เหมือนไปซื้อที่คลังอาวุธตรงแถวอะไรวังชยา
3จุด หรอ
เออสมัยก่อนนะเขาจะไปรับที่รับอาวุธปืนที่นั่น
อ้าวอย่างนี้ก็หมุนได้เว้ยกดตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็หมุนย้อนสอนได้
อ่า
อันนี้ก็จะมีโค้ด
อืม
สนิมก็โอ้โหบานเลยเนี่ยนี่สนิมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เออ อือฮึ
จริงๆเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเสร็จเอาไปรมดำต่อ
อืม
รักษามันหน่อย นกนี่ก็มีนะนกนี่ก็เนี่ยเห็นว่ามีตรงเนี้ยเห็นป่ะ
อืม
เนี่ยเอานิ้วขูดออกได้ด้วย มันเป็นตะกันเนี่ยเห็นไหมออกไหม ออกอ่ะเนี่ยแสดงว่ามันต้องเอาไอ้นั่นน่ะ
อืม
ทิชชู่เช็ดอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เอาน้ำมันฉีดด้วย เนี่ยออกด้วย เนี่ยเหลืองเลยนะ
อืม
น้ำตาลเลย สนิมอ่ะ ลมดำบอกให้ ลมดำให้หน่อย ถ้ามันยังเป็นสีเหลืองๆแสดงว่าสนิมกินอยู่ ต้องให้มันไม่เป็นสนิม เวลาขัดก็ ออกแรงนิดนึง ข้างล่างอ่ะเป็นอัลลอย ไม่เป็นสนิมเลย แต่ว่า โครงเป็นอัลลอยมั้ง แต่ตรงนี้เป็นเหล็ก เหล็กสอดเข้ามานี่ งั้นส่วนที่จะเป็นสนิมก็จะมีแค่นี้ 3 อย่าง นก เอ้ย ไกก่อน นก โม่ ลำกล้อง แล้วก็อุปกรณ์เสริม แต่นี่ยังเงาเดิมนะเนี่ย ผิวยังเงาเงาอยู่ เงาเดิม มีสีหลุดลอดนิดหน่อย เนื่องจากพก ศูนย์อันนี้ปรับแก้มาแล้ว ศูนย์เดิมหายไปเหรอ ฮะ
อืม
ศูนย์เดิมหายไป หายหรือถอดทิ้ง
ห้า
รุ่นนี้เขาไม่พกไง ยกขึ้นมาก็ใส่เลยอ่ะ
อืม
ก็ดูเลย พี่จับยังอย่างนี้เลยนะ อย่างเงี้ยนะจับ
อืม
ไม่ควรสับเล่นนะ ไม่อยากสับเล่นจริง
มันน่าจะโดนสะกิดหลุด
แต่มันก็สับแตกทุกมัดนะ เข็มมันยังแหลมๆอยู่เลยเนาะ
อืม
เนี่ย เข็มยังแหลมๆอยู่ แต่ก็สับแตกนะ
อืม
สับแตกทุกนัด ถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ เข็มมันตีข้างอะ หน้าโม่ หน้าโม่นี่เรียบปิ๊บเลย มีรอย เหมือนตั้งใจให้มันขรุขระ น่าจะเป็น ผลทำให้คัดปอกได้ง่ายขึ้น ไปเทสมาแล้วอ่ะ ยิงลูก LR เนี่ย สบายเลยอ่ะ 8 นัด ปลด ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยเนาะ ออกแรงเยอะไหม ผมว่าออกแรงไม่หนักมากอ่ะ อยากให้ทำให้เห็นว่ามัน ไอ้สปริงตัวนี้เป็นแรงต้านมือที่แบบมันทำให้รู้สึกว่านุ่ม ตอนแรกนึกว่าจะท่าจะเท่ๆหน่อย ปกปุ๊บ แล้วก็โหลดจับหยิบโหลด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  ประกบปุ๊บดึงง้าง เสียดาย ไม่ได้นี่ วิธีการลดนกมือเดียวก็ใช้แบบนี้ แต่ว่า จับแบบโฟโฟเลยดีกว่า ปืนเป็นคอมแพค ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก อันนี้ถือว่าน่าจะคอมแพค ลำกล้องน่าจะ3นิ้วอะ หยิบโฟโฟหน่อยก็ใช้งานง่าย ไกลค่อนข้างเบา ไม่หนักมาก ขอสับทีนึงนะ ขออนุญาตนะครับ ไม่หนักนะ ถ้าสมมุติว่าแบบ ไม่ยิงก็เนี่ย แต่มือผมมันใหญ่ มันยาว นิ้วผมยาว มันทำอะไรคล่องกว่า เจ้าของอ่ะ มือสั่นจับแล้วก็ตะกึกตะกักใช่ไหม เนี่ย นี่ผมเอามือเดียวนะเนี่ย ดูนะ เดี๋ยวว่าง่ายอ่ะ คือไม่ยิงเว้ย ไม่ยิงเว้ย อันนี้มันขึ้นอยู่การฝึกนะ ถ้าเป็นมือซ้าย มือซ้ายไม่ถนัดว่ะ แต่ก็ยังได้อยู่นะ ลูกโม่เนี่ยเล่นได้หลากหลาย ดั้มเนี่ยผมว่ามันลื่นๆไงไม่รู้ ดั้มมันลื่น แต่ก็เหมือนของเล่นนะ อย่าเข้ามานะ ไม่ยิงแล้ว ไม่ยิงแล้ว ปลดไป อย่าเข้ามานะ จับอย่างนี้เลยห่างๆเลยก็ได้ โอ้ยแข็งเว้ย แข็งเว้ย half cock ได้ นี่เรียกว่า half cock ได้ ไม่ยิง ผ่อนไป คืนที่เดิม จึ๊บ half cock ไม่ยิง ไม่ยิง คืน เอ๊ะ ใช่เปล่า ตัวตาก่อน ใช่ไหม ถือว่าได้ โอเค ระบบปกติแน่น จะยิงแล้วนะ เดี๋ยวเล็งก่อนนะ เล็ง ยิง ลึก ไกลลึก แน่นทุก มีจังหวะคล็อก ให้หายใจ แล้วก็ออกแรงอีก นิดนึง เพื่อลากให้สุด ไกลค่อนข้างแข็ง ปืนไม่ค่อยได้ยิงมั้งสมัยก่อนเก็บเน้นเก็บพก ลากไกลค่อนข้างยาว หนักเฉียบคม ถือว่าระบบยังดีอยู่ แล้วก็ สภาพ ก็จะว่าเต็มร้อยเลยก็ได้ เพราะว่ารอยไอ้รอยเนี่ย รอยไอ้นูนตรงรอยปั๊มก็ยังคมอยู่ ถ้าไม่ขัดเลยน่าจะดีที่สุด ก็ต้องเอามือลูบแบบนี้ไปเรื่อยๆ การเก็บรักษาก็ <laughs> ไม่ควรเอาอะไรไปขัดเลย มือก็ดีกว่ากระดาษทราย แต่ถ้ามือไม่เริ่มไม่ไหวเอาทิชชู่รองหน่อยก็ดี เนี่ยขัดให้เอาสนิมที่มัน เนี่ยออก แล้วมันก็จะไม่ค่อยกินเนื้อแล้ว มันก็จะเห็นเป็นเหล็กขาวๆอันนี้ก็คือ อย่าไปใช้กระดาษทราย กระดาษทรายที่ใช้ได้น่าจะเป็นเบอร์ 3,000 มั้ง 3,000 นี่บางทียังละเอียดไปหยาบไปนะ เอามือเรานี่แหละ ขัดจนกว่ามันจะขาวอ่ะ เนี่ยนั่งลูบไปเรื่อยๆแล้วเอาทิชชู่ช่วยก็ได้เดี๋ยวเจ็บมืออีก ขัดไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วก็ไปเอาน้ำยาลงดำมาเช็ด อันนี้น้ำยาลงดำอ่ะ ของเหล็กกับของอัลลอยไม่เหมือนกัน ก็ต้องซื้อทั้งสองอัน ถ้าให้ดีก็ไปหาช่างบอกพี่ไม่ขัด ก็ ลูบๆอย่างเดียว เขาก็จะเอากระดาษทรายลูบให้เรา แต่มันก็กระดาษทรายนะ โอ้โหเวลามันน้อย ก็โม่บรรจุ 8 นัด เป็นลำกล้องน่าจะประมาณ 3 นิ้ว หรือไม่ก็ 2 นิ้วอ่ะ ไม่รู้ว่านับยังไงอ่ะเนาะ แต่คิดว่าน่าจะ 3 นิ้วอ่ะเนาะ ศูนย์เป็นไม่เดิมอะศูนย์ใหม่ แต่ว่าไม่สวยเลย มันแหมสนิมขึ้นอะ เอาให้เขาลมดำให้หน่อย ให้มันสีมันเหมือนกันอะ แล้วก็ข้อดีก็เขาคลาวปากมาแล้ว เขม่าก็จะไม่ เขาเรียกไงอะ เขาคลาวมาแล้วอะ ยิงน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็โม่เป็นเหล็กกล้า ยิงขนาด.22 นี่ LR นี่สบาย <coughs> ข้อดีคือแม่งยิงสบาย แต่ว่าวิธีการปลดค่อนข้างจะโบราณไปหน่อย จริงๆถ้าดื้อตรงนี้ก็ แต่มันแลกมากับความ smooth ตรงนี้ เหมือนเขาไม่ให้อะไรมาขวางทางเลย คือชักขึ้นมาต้องยิงได้เลย เป็น เหมือนพวก สายสืบ พวก ตระกูลแบบ แอบซ่อนเข้าไป ก็ ขอจบ ปืนโบราณขนาด.22 LR เป็นที่ระลึกนะครับ
แก่กว่ามึงแล้วกันอ่ะ
แกกูได้ไงวะก็กูเกิดทีหลัง
โอ้โห 50 ปี
ก็หายากนะเนาะหายากนะ
ปืน อืม เรียกพ่อจ้ะ
พ่อจ๋า อยู่กับหนูไหมล่ะ อยู่กับหนูได้ล่ะ อยู่กับหนู HW3 น่าจะเป็นซีรีส์ที่ 3 ก็คือมีการพัฒนามาจาก H1 HW1 2 3 อะไรเงี้ย พอแล้วครับ ขอบคุณครับผม